สวัสดีครับผมที่กิดูไปดูปูนานักเล่นเกมอันดับบ๊วยที่ห่วยที่สุดในโลกกลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม The Legend of Zelda Breath of the Wild นะครับ วันนี้เราจะมาเดินชิวๆกันนะเฮ้ยข้างหน้ามีอะไรอะ เราลองเดินเข้าไปดูดิ สีส้มๆใช่ศาลหรือเปล่า เราจะพาเดินเล่นกันชิวๆนะครับวันนี้ อยู่ในเกม Open World เฮ้ยกิ้งกามา เฮ้ยเจอไฟไป ทีเดียวเลย เฮ้ยน่าจะใช่ศาลโอเคเยี่ยมยอด พบแล้วอีกหนึ่งศาล เข้าไปเลย ไปแก้ปริศนากัน ตอนนี้ศาลผมเกือบจะครบแล้วนะฮะ เกือบจะตามหาครบแล้วนะอันนี้ผมยังไม่ได้ซื้อ DLC นะครับ ข้างนอกมีอะไรตรงนั้นอะ เฮ้ย มีอะไรกิ้งมาด้วย ลองดูดิ มันคืออะไรอะ อ๋อ เฮ้ย อ๊บ เดี๋ยวดิ ยังไม่พร้อมเลยโอ้โห เอ้ย โอ้โหแข็งแข็งโป๊ก เอ้ย ลุกขึ้นมา ฟัน อันนี้มันคืออะไรเนี่ย เหลือ4ดอกพอไหมธนู อ๋อสมบัติ เยี่ยมยอด ได้ธนูมา ไป ข้างบนนี้ เอาเป็นดาบนี้แล้วกัน เก็บแร่ไป เฮ้ยมีนี่อีกตัว ก่อนจะเข้าศาล ขอจัดการพวกนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยดาบหัก เป็นไง ร่วงเลย เดี๋ยว เผื่อได้มีดข้างในไม่เก็บดีกว่าเข้าไปศาลกันเลยนะครับ มีปริศนาอะไรให้เราแก้บ้างเนี่ย เขาใส่ใจรายละเอียดจริงๆนะเกมนี้ นะครับ แม้กระทั่งตอนที่ กำลังจะลงไปข้างล่าง ยังมีการขยับเลย สังเกตดูนะ มีกระตุกนิดนึง เวลาลิฟต์มันเลื่อนลง รายละเอียดเล็กๆเขายังใส่ใจนะเกมนี้ผมว่าเกมดีมากเลยทีเดียว อันนี้เป็นด่าน จะต้องแก้ปริศนาเกี่ยวกับไฟใช่ไหมเนี่ย มีต้นไม้มาแล้ว เดี๋ยว ผมขอดูก่อนนะครับ ต้องยิงธนูใช่ไหมเนี่ย Power of List ขอเป็นธนูธรรมดา ยิงผ่านไฟ พรึบ ลุกไหม้ อันนี้ด้วย เฮ้ย มีช่อง อันไหนที่เป็น ยิงได้ก็ยิงให้หมดเลย ธนูธรรมดาเราเหลือเยอะ เอามาติดไฟ ยิงไปก่อน ดึงลงมา ได้อะไร ได้อาวุธ โอเค ในนี้มีอะไรไหม โอ้โห มีตัวนี้ต้องสู้ ระเบิดบอมไปเลย ฟันอีกทีนึง เยี่ยม ระเบิดไปแล้ว อาวุธเก็บไม่ได้เต็ม อันนี้ต้องแก้ไขปริศนา ต้องเอาอันนี้ลงใช่ไหมเนี่ย เลื่อนลงมา แล้วไงต่อ ตรงนี้ไม่มีอะไร น่าจะต้องดึงไอ้ตัวนี้ขึ้นไปข้างบนนะ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ข้างล่างลงไปได้ เอ้า เยี่ยม โห มีตั้งเดเลย มันตั้งขึ้นมาเอง ทางนี้ มีอะไรให้เรา จัดการไหม มันคืออะไรอ่ะ ต้องเปิดทางนี้ให้ได้แล้วก็ เอาอันนี้ขึ้นไปใช่ไหม ต้องหาทางเปิด ต้องไขกุญแจ ผมต้องไปทางไหนเนี่ย ช่วยบอกผมที ปีนไม่ได้ ใช่อย่างนี้ไหม ลองดูดิ มันก็ปีนไม่ได้อยู่ดีเนี่ย มันจะต้องเอาแท่นนี้ออกก่อน โอ้ย โอเค แต่เรา พลังจะหมดแล้ว ขอเติมอะไรสักนิดสักหน่อย อ่ะ ข้าวไข่เจียว มีสมบัติด้วย ได้กุญแจมาแล้ว ดูที่ข้างบนมีอะไร อ๋อ ที่เดิม เอากุญแจมาไขเลย ปึ๊บ เจอกับตัวอะไรอีกไหม อ้าว โอเค ไม่มีอะไรแล้ว เรียบร้อย เราแก้ไขปริศนาเสร็จแล้ว อีกหนึ่งศาลนะครับ ที่เราแก้ไขปริศนา Spirit Orb ต้องเก็บสะสมให้ได้4ดวงนะครับ ถึงจะได้แลกหัวใจได้ หรือว่าจะแลก stamina ก็ได้นะครับ จะเป็นรูปแบบนี้ กลมๆ เข้าไปอยู่ข้างใน อะไรเข้าไปอยู่ข้างในตัวเราเนี่ยฮะ Spirit Orb สะสมแล้ว2ลูก จะชุบพลังให้เราด้วยนะฮะ แล้วก็ร่างก็จะสลายไป สลายไปกับตาของเรา ภารกิจด่าน ในศาลนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค เรียบร้อยแล้วเอาเป็นว่า วันนี้เราก็ทำภารกิจเพียงเท่านี้พอ เจอกันคลิปหน้านะฮะ ว่าจะเป็นคลิปอะไร สำหรับวันนี้ ต้องขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนแล้วนะครับ ผมลิงจะต้องไปตามช่วยเจ้าหญิงเซลดา เจ้าหญิงเซลดารอผมก่อนนะครับ ผมกำลังจะไป สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง 16 Geek Channel ด้วยนะฮะ จะมีคลิปเกมให้ท่านได้ดูเรื่อยๆนะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไร ช่วงนี้จะเป็นเกม Nintendo ซะส่วนใหญ่นะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วไปแล้วครับ สวัสดีครับ